ขออนุญาตแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับ แม่เหมารายเดือนแล้ว กำลังจะออกไปรอให้วันนี้ซออยู่ที่กินซ่ารังสิตนะครับผม ปีหน้ามาแสดงลพบุรีอีกไหมโอ้ปีหน้าไม่มีครับผมลอยกระทง ฝากกับข้าวไว้กับแจ็คกี้นะพี่ออยไม่มาหรอครับ เห็นว่าเมื่อคืนนั่นเขาขากันเลยพี่น้อง ขากันตายอยู่งานอยู่เมืองพ้นนี่แหละ แต่ว่า เป็นผัวเมียนะครับผัวเมียผัวมาขาเมียเมียมาเที่ยว เมียมาเที่ยวประมาณนี้ล่ะแล้วก็ขาเลยก็บ่มีผู้ใดซอย ขาตายข้ามือเลยแม่พี่น้อง เต้าหยองส่งคลิปให้ดูพี่บอย อย่าออกไปข้างนอกนะเมื่อสัน ก็เลยว่ามันบ่เป็นอย่างดอกแบบผัวเมียเขาขากันซื้อซึ่งจริงๆปกติอำเภอพลเราก็ อำเภอเมืองพลน่ะก็มาแสดงอยู่ตลอดนะครับ อำเภอพลใจเกินร้อยมาทุกปีงานงิ้ว แต่เขาก็บ่ได้ออกไปใส่อยู่แล้ว ทุกคนคอมเมนต์ของผมมันทำไมไม่เลื่อนมันต้องเอามือเลื่อนเองนะ เจอแอนอรดีเมื่อคืนสวยมากครับผมชวีอุดมศิลป์ครับ แต่อยู่เมืองพ้น ก็ดุนะบอสดูข่าวเมืองพ้นตีกันบ่อยมากใช่ครับผม แต่เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขากับคงจะบ่มีอย่างถ้าคนตีกันกัน ปีนั้นมันเป็นบางปีครับบอยก็มาแสดงตลอดในงานนี้บางปีก็แทบจะขยับไม่ได้เลย คนตีกันเต้ายองเป็นห่วงอะไร บางปี คนก็ตีกันบางปีก็บ่ตีเลยเนี่ย บางปีก็ไม่มีอะไร รองพื้นนิดเดียว จริงๆรองพื้นใช้ไม่ค่อยเปลืองเลยนะ สมัยนี้แต่งหน้า แต่เปียงแป้ง เขาก็เลยเจอเนาะบักหนาเปียงแป้ง คอมเมนต์เรื่อยบอกขึ้น คอมเมนต์ผมก็ไม่ขึ้นเหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้น มันขึ้นอยู่แต่มันไม่ไหลไหมครับ